สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม 4 ชั้นม .4/2 กลุ่มสัญญาณไฟข้ามถนน ดิฉันนางสาวสิรินางประเทศเลขที่30
ดิฉันนางสาวสุนิสา จิตโชติ เลขที่36
ดิฉันนางสาวธิติมาโกพันธ์เลขที่27และเพื่อนอีกคนนางสาวจันทิมาแสงอรุณเลขที่24ปัญหาจากสถานการณ์นะคะก็คือการที่นักเรียนข้ามถนนโดยไม่ได้รับความปลอดภัยในการข้ามถนนอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุระหว่างการข้ามถนนก็เป็นได้เพราะเป็นถนนที่มีการจราจรที่สะดวกรถคับคั่งจราจรหนาแน่นมาก ซึ่งนั่นเป็นที่มาทำให้กลุ่มของพวกเรานะคะคิดค้นนวัตกรรม ที่ทำให้การข้ามถนนนั้นมีประสิทธิภาพและ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งกลุ่มของพวกเรานั้นจะทำนวัตกรรมสัญญาณไฟข้ามถนนนั่นเองค่ะเพื่อที่จะทำให้การข้ามถนนของนักเรียนนั้นมีความปลอดภัยและสะดวกสบายและมั่นใจในการข้ามถนนมากยิ่งขึ้นค่ะ สาเหตุที่เลือกปัญหาสัญญาณไฟข้ามถนนก็คือเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวที่สุดจากปัญหาทั้งหมดค่ะ
สัญญาณไฟจราจรเป็นสีเขียวให้รถผ่าน สัญญาณไฟข้ามถนนดับ คนไม่สามารถข้ามถนนได้ สัญญาณไฟจราจรเป็นสีเหลืองให้รถหยุด สัญญาณไฟข้ามถนนดับ คนไม่สามารถข้ามถนนได้ สัญญาณไฟจราจรเป็นสีแดงให้รถหยุด สัญญาณไฟข้ามถนนเป็นสีเขียว คนสามารถข้ามถนนได้
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อประดิษฐ์สัญญาณไฟข้ามถนน 2. เพื่อทดสอบสัญญาณไฟข้ามถนน วัสดุอุปกรณ์ 1. บอร์ดอาร์ดูโน่ 2. ไดโอดเปล่งแสง 3. กระดาษลัง 4. กระดาษแข็ง 5. รถของเล่น 6. คนของเล่น กระดานไม้
อุปสรรคของเราก็จะเป็นเรารันโค้ดครั้งแรกมันไม่ติดและก็ไฟไม่ติดเหมือนกันค่ะแต่ปัญหานั้นจะไม่ทำให้งานเราล่มนะคะ จึงทำให้เกิดความภาคภูมิใจที่สุดก็คือ กลุ่มของเราสามารถแก้ไขโค้ดได้และสามารถรันโค้ดได้และทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบและมีความสามัคคีค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ